สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีพูล
ที วี Pool Tonight ค่ะ
Tonight ค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าเป็นพิษโรคเริมหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้หนุ่ม Nadech เนี่ยถูกแยกออกจากเพื่อนๆในกองค่ะ
จะแยกแบบไหนนะคะ เราไปดูกันค่ะ
ค่ะ
หนุ่ม Nadech ของเราท่าทางจะเหนื่อยกับการเข้าฉากเพราะพักกองกันแหมไม่วางช้อนเลยนะฮะ คนอะไรขนาดอาปากกินข้าวนี่ก็ยังหล่อเหลาเอาการขนาดเนี้ยก็ว่าแล้วว่าทำไมคนรักทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะฮะ